ยิ่งรู้ยิ่งได้ประโยชน์แต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าแมกนีเซียมเนี่ยมีตั้งหลายฟอร์ม และแต่ละฟอร์มเนี่ยยังมีคุณสมบัติจุดเด่นที่แตกต่างกันอีก อย่างแมกนีเซียม bisglycinate ตัวนี้ดูดซึมดีมากๆเลย ตัวนี้ช่วยเรื่องของการลดความเครียด ปรับการนอนหลับให้หลับลึกและก็มีคุณภาพแมกนีเซียม Oxide ตัวนี้ความเข้มข้นสูงมากๆเลย ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเสริมแร่ธาตุแมกนีเซียม amino acid chelate ตัวนี้ก็ดูดซึมดีเหมือนกัน ช่วยลดความตึงของกล้ามเนื้อ ใครที่สายออกกำลังกายเนี่ยห้ามพลาดตัวนี้เลย และแมกนีเซียม citrate ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ท้องผูกเล็กน้อย ช่วยคลายกล้ามเนื้อลดโอกาสการเป็นตะคริว และสำหรับคนที่อ่อนเพลียทำงานหนักพักผ่อนน้อยต้องแมกนีเซียม malate เลย ตัวนี้ช่วยฟื้นฟูพลังงานระดับเซลล์ได้ดี เห็นไหมครับว่าถ้ารู้มากเนี่ยก็ได้ประโยชน์มากนะ แต่ปัจจุบันนี้จะเน้นง่ายก็ง่ายนะ เพราะว่าเจ้าตัวแมกนีเซียม complex ของ MSP นะครับกล่องนี้เลยนะฮะเขารวมแมกนีเซียมทั้ง 5 ฟอร์มที่ผมได้พูดในต้นคลิปเนี่ยไว้ในกล่องนี้เลย บรรจุอยู่ในรูปแบบแผง blister แบบนี้นะครับ แยกเม็ดชัดเจนนะ ควบคุมความชื้นแล้วก็ควบคุมคุณภาพด้วยพกพาสะดวกนะครับ ควบคุมโดสได้อย่างแม่นยำนะครับ เพียงแค่วันละเม็ดนะ ได้ประโยชน์ของแมกนีเซียมทั้ง 5 ฟอร์มแบบเต็มๆเลยนะครับ เลือกไปดูแลสุขภาพกันนะครับ